สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ MOTOR CHANNEL นะครับผมวันนี้โอ้โหมาพร้อมกับสาย Enduro สายวิบากตัวนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าโปรโมชั่นเร้าใจสุดๆสำหรับรุ่น Enduro ตัวนี้นะครับนั่นก็คือรุ่น KLX 230 นะครับตัวนี้เรียกได้ว่าเอามาให้ชมครบทุกรุ่นทุกซีรีส์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูความแตกต่างระหว่างตัวรถนะครับมีอะไรยังไงบ้าง นะดูคันแรกก่อนแล้วกันนะครับนี่2คันตรงนี้นะครับเทียบกันชัดๆเลย230ตัว standard นะครับตัว standard จะเป็นตัวนี้ แล้วก็อีกตัวนึงเหมือนกันเด๊ะๆเลยแต่ว่าโช้คอัพจะสั้นลงนะครับก็คือตัว 230S นะครับแล้วมันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมนั่งให้ดูสำหรับตัว230 Standard อ่ะเดี๋ยวเหยียบขึ้นมานิดนึง230ตัว Standard เลยนะครับ ความสูงเบาะจะอยู่ที่ประมาณ885ตัวเท้าตัวอะไรก็สำหรับผมสูง176นะครับวาง ก็เต็มเท้านะครับเต็มเท้าเลยหรือถ้าใครที่ เป็นคนตัวเล็กนะครับเป็นคน size mini หรือใครที่ไม่อยากได้รถที่สูงนะอยากได้รถที่ขับง่ายนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกัน ก็แนะนำมาเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือ 230S นะครับ ตัวนี้พอผมนั่งปุ๊บเข่าเหลือฮะ เดี๋ยวเหยียบไปด้านหน้านิดหนึ่งกลัวไม่เห็น นี่นะครับเป็น 230S ถ้าเป็นตัว 230 ธรรมดาอย่างตัวนี้เนาะผมนั่งปุ๊บขาตึงนะครับ ขาตึงแต่เท้ายืนเต็ม นะครับสูง 116 ขาตึงเท้ายืนเต็มแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับตัว S เท้ายืนเต็มเข่างอนิดหน่อย นะครับสำหรับคนที่อยากได้ KX 230 แต่ไม่ต้องการความสูงที่มันสูงมาก นะครับก็แนะนำมาเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือ 230S นะครับราคาเดียวกันนะครับจะเป็นราคาเดียวกันเลยสำหรับ2ตัวนี้ นะครับให้ราคามาที่ 145,200 บาทนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ได้โปรโมชั่นเดียวกันด้วยนะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้ให้โปรโมชั่นอยู่ที่ 12,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับออกรถปุ๊บ ยื่นเอกสารผ่านรับ gift voucher หรือว่าคูปองแทนเงินสดตัวนี้ 12,000 บาทไปเลยนะครับใช้เป็นส่วนลดของเงินดาวน์หรือ เอามาใส่ของแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะ ได้ 12,000 แล้วใส่ไปในเงินดาวน์แล้ว อยากได้ของแต่งเพิ่มเติม ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับอยากได้ความเร้าใจ เปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรก็ทักเข้ามาได้นะครับอ่ะถัดมานะครับพาไปดูความเร้าใจอีกอย่างหนึ่ง เรียกได้ว่า230ที่ ให้โช้คเป็น upside down มานะครับเป็น230ตัวแรกนะครับที่ให้โช้ค upside down มานั่นก็คือ230 SE ตัวนี้นะครับ มีความต่างยังไงบ้างกับตัว Standard หนึ่งก็คือ ไล่จากชุดบนเลยนะครับก็คือมีตัวตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้ นะครับที่ให้ ยกสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใส่เป็นแฮนด์กลม นะครับแฮนด์แต่งแฮนด์กลมตัวนี้สวยเลย นะครับแล้วก็จะมีพวกการ์ดแฮนด์มาให้มีการ์ด Fairing มีการ์ดอกล่างนะครับ แล้วก็โช้คอัพที่เป็น upside down นะครับมาให้ความสูงจะเท่ากันกับตัวนี้ประมาณ 885มิลลิเมตรกับประมาณ 85 เซนนะครับผมสำหรับตัว 230 SE ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นให้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มเติม อุปกรณ์เพิ่มความเร้าใจ นะครับ อ่ะถัดมาอีกรุ่นหนึ่ง นะครับเป็น 230 เหมือนกัน นะครับ แต่ มีความ เรียกได้ว่าเป็น Dual Purpose มากขึ้นนะครับ มีความใช้งานในทางเรียบ มากขึ้นนะครับ นั่นก็คือตัว 230 รหัส SM นะครับ SM อาจจะย่อมาจาก Super Moto นะครับ หรือว่า Super Motard นี่ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็คือตัวรถสไตล์วิบาก แต่ให้เป็นล้อทางเรียบมา แล้วก็โช้คตัวนี้เป็นโช้ค upside down ที่เซ็ตค่ามาให้เหมาะกับการขี่ทางเรียบ นะครับ ให้โปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 13,000 บาท ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ อุปกรณ์เพิ่มความเร้าใจแถมได้นะครับ จัดได้ ใครที่ต้องการ ครับผมอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้ทางนี้นะครับ ก็เป็น 230 เหมือนกัน แต่เป็น 230 ที่จัดทรงมาให้แล้ว นะครับ จัดทรงมาให้แล้วคืออะไรนี่นะครับผมเรียกได้ว่าใส่ท้ายสั้น ใส่ท่อแต่ง ใส่การ์ดแฮนด์มือเบรกมือคลัตช์ไฟหน้า การ์ดอกล่างนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งเรียกได้ว่าจัดเต็มพร้อมลุย พร้อมลงสนาม พร้อมเข้าป่าเข้าเขาเข้าดงเข้าทุกพื้นที่ที่ต้องการไป นะครับ ก็คือ KX 230 นะครับ ตัว Standard แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับ สติกเกอร์เขียว ตัวนี้ก็ให้ส่วนลดมาที่ 12,000 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่อุปกรณ์เซตนี้นะครับ อยากได้ชุดไหน คลิกเข้ามาได้เลย เข้ามาได้เลย โทรเข้ามาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนี้จะอยู่จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีโปรโมชั่นที่แจ้งมานะครับผมทุกรุ่นเลยจะอยู่จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใครที่ต้องการใครที่กำลังหาอยู่ จัดเลยนะครับ เรียกได้ว่าหลังจาก 30 เมษายนโปรโมชั่นอาจจะลดลงนะครับ ใช้เงินออกมากขึ้น แน่นอนนะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ใครที่ต้องการน้องเล็กตัวเล็กๆน่ารักน่ารักขี่ง่าย ๆ แต่ว่าเร้าใจนะครับ มาตัว มาที่คันนี้นะครับ ใครที่ต้องการตัวที่อาจจะไม่ต้องการเครื่องถึง 230 นะครับ แต่ว่าอยากได้ความเป็น Enduro ความเป็นรถลงสนามรถแข่งนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ แนะนำเลยคือรุ่น KLX 140 นะครับ ตัวนี้ใครที่สนใจใครที่ต้องการปกติรุ่นนี้นะครับ ต้องสั่งจองประมาณ 6 เดือนถึงจะได้รถ นะครับแต่ตอนนี้คือมีหลุดจองมา 1 คันถ้วนนะครับใครที่ต้องการหรือใครที่สนใจไม่อยากรอนะครับก็คือขายราคาเดิมเลยขายราคาจองเลยนะครับตัวนี้จะอยู่ 110,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับผมช่องทางการจองนะครับก็คือทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เพจ Kawasaki PJ Motor หรือว่า Line นะครับตัวแอดแล้วก็ PJ Motor เงินจองตัวนี้ถ้าสมมติลูกค้าจองเข้ามาแล้วนะครับยื่นเอกสารผ่านรับรถไปเลยเงินจองคืนให้ลูกค้าเต็มจำนวนนะครับตัวนี้ ปกตินะครับจะออกสดอย่างเดียวนะครับซื้อสดอย่างเดียวแต่ตอนนี้มีไฟแนนซ์สามารถ รับเอกสารหรือว่าผ่อนได้นะครับในบางพื้นที่ นะใครที่สนใจหรือว่าเฮ้ยอยากเช็ค อยากรู้ว่าตัวเองออกได้ไหมหรืออะไรไหมนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ รถมอเตอร์ไซค์สไตล์วิบากตัวนี้นะครับผมทุกรุ่นก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจมอเตอร์ไซค์ Enduro หรือว่ามอเตอร์ไซค์วิบาก สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้ย้ำอีกทีโปรโมชั่นนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับไป ตะไนตะไนตะไน เบามากครับตัวนี้เบามาก ครับ
มีตัวหนึ่งพี่